คือท้ายสุดแล้วสว250 คนที่ผ่านมาก็คือพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล คือสวคือพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยที่ไม่ได้มาจากประชาชนเนี่ยผมคิดว่ามันชัดเจนมาก ก็คือเป็น2ก้อน 250 คนที่มีบทบาทในการกำหนดว่าใครจะเข้ามาเป็นรัฐบาล แต่พอมาปี 66 นี่ผมว่าโจ่งแจ้งมากว่าสวหลายคนเนี่ยมีเจตนาที่จะแทรกแซงการจัดตั้งรัฐบาลจริงๆ สวบางคนบอกว่าปี 62 เนี่ยเหตุผลที่โหวตให้กับพลเอกประยุทธ์เป็นนายกก็เพราะว่าพลเอกประยุทธ์รวบรวมเสียงได้เกิน 250 สส แต่พอมาปี 66 คุณพิธาทำได้เหมือนกันกลับไม่โหวตให้ แสดงว่าไม่ได้มีความคงเส้นคงวาในหลักการเลย มีเจตนาจริงๆในการเข้ามาแทรกแซงการจัดตั้งรัฐบาล นั่นก็คือเป้าหมายในการแช่แข็งประชาธิปไตยในประเทศไทย เป้าหมายในการรักษาระบบการเมืองที่ไม่เป็นประชาธิปไตย และก็เป้าหมายในการสืบทอดอำนาจของกลุ่มคนที่มีความเชื่อมโยงกับคณะรัฐประหารและเป็นปฏิปักษ์ต่อประชาธิปไตย ผมคิดว่าถ้าสรุปสั้นๆเนี่ยผมเห็นคล้ายกับอาจารย์ประจักษ์ ก็คือว่าสวชุด 250 คนเนี่ยประสบความสำเร็จมากครับ คือประสบความสำเร็จตามเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ แล้วก็ตามเหตุผลในการมีอยู่ของสวชุดบทเฉพาะกาลนี้ นั่นก็คือเป้าหมายในการแช่แข็ง ประชาธิปไตยในประเทศไทย เป้าหมายในการรักษาระบบการเมืองที่ไม่เป็นประชาธิปไตย และก็เป้าหมายในการสืบทอดอำนาจของกลุ่มคนที่มีความเชื่อมโยงกับคณะรัฐประหารและเป็นปฏิปักษ์ต่อประชาธิปไตย ดังนั้นต้องยอมรับว่าเขาประสบความสำเร็จนะครับถามว่าทำไมเราถึงมองเป้าหมายและวัตถุประสงค์เขาเป็นเช่นนี้ ก็ต้องเชื่อมโยงกลับไปว่าต้นกำเนิดของสวชุด 250 คนมาจากไหน สว 250 คนก็มาจากรัฐธรรมนูญ 60 นะครับซึ่งแน่นอนผมเชื่อว่าหลายท่านในที่นี้ก็เห็นว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่มีที่มากระบวนการเนื้อหาที่ไม่ชอบธรรมทางประชาธิปไตย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือมีเนื้อหาที่ไปขยายอำนาจของหลายสถาบันทางการเมืองหลายกลไกทางการเมืองที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน แต่สามารถเข้ามาขัดขวางเจตนารมณ์ของประชาชนผ่านคูหาเลือกตั้งได้ และสามารถถูกควบคุมโดยกลุ่มคนที่มีความเชื่อมโยงกับคณะรัฐประหารที่มีส่วนในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมา ในบรรดากลไกและสถาบันทางการเมืองที่มีคุณสมบัติเช่นนั้นเนี่ยผมคิดว่าวุฒิสภาที่ผ่านมานี่แหละน่าจะเป็นรูปธรรมที่สุด เพราะว่าเราจะเห็นว่าในบรรดา 250 คนตามบทเฉพาะกาลเนี่ย มี 194 คนที่คสช.จิ้มเลยนะครับมี 6 คนที่เป็นผบ.เหล่าทัพ แล้วก็มีอีก 50 คนที่ตอนแรกก็ดูเหมือนจะว่ามีการคัดเลือกกันเองระหว่างกลุ่มอาชีพ แต่ท้ายสุดแล้วคือคัดเลือกให้เหลือ 200 คน แต่ 50 คนไหนจะ 200 จะมาเนี่ยคสช.ก็จิ้มอยู่ดีนะครับดังนั้นเรียกได้ว่า 250 คนเนี่ยมีที่มาที่แทบจะถูกควบคุมโดยคสช.อย่างเบ็ดเสร็จ แต่กลับมีอำนาจสูงมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอำนาจในการร่วมเลือกนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าจะเป็นอำนาจในการรับรองตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผู้ดำรงตำแหน่งองค์กรอิสระ หรือว่าอำนาจในการยับยั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าวุฒิสภาชุดที่ผ่านมาเนี่ยเป็นรูปธรรมที่สุดของปัญหาของรัฐธรรมนูญ 60 ที่ถูกใช้เพื่อพยายามจะสร้างระบบการเมืองที่ไม่เป็นประชาธิปไตย และเราก็ได้เห็นถึงผลงานสำคัญของสว อยู่หลักๆเลยผมว่า 3 อย่าง หรือเป็น 3 กลไกที่สวใช้ในการแช่แข็งประชาธิปไตยในประเทศไทย กลไกที่ 1 แน่นอนคือบทบาทของสวในการมาร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับผมคิดว่าสวชุดนี้ก็ประสบความสำเร็จในการเข้ามาแทรกแซงกระบวนการจัดตั้งรัฐบาล ให้ได้มาซึ่งรัฐบาลที่จะรักษาระบบการเมืองที่เป็นอยู่ปัจจุบัน หรือมีแนวโน้มน้อยที่สุด ที่จะนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างทางการเมือง เราเห็นผลงานตรงนี้ 2 ครั้งนะครับครั้งที่ 1 ก็คือหลังการเลือกตั้งปี 2562นะครับการใช้ฤทธิเดชของสว 250 คนตอนปี 62 เนี่ยมันอาจจะไม่ได้โจ่งแจ้งเท่า เพราะเขามักจะให้เหตุผลใช่ไหมครับว่าตอนที่มีการเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เข้ามาเนี่ยรัฐบาลที่นำโดยพรรคพลังประชารัฐหรือว่ากลุ่มพรรคการเมืองที่นำโดยพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมีเกิน 250 คนแล้ว แต่สิ่งที่เราต้องอย่าลืมก็คือว่าเราไม่มีทางรู้ว่าพรรคการเมืองที่ตัดสินใจไปร่วมกับพรรคพลังประชารัฐและไปสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เนี่ยตัดสินใจเพราะว่าเห็นด้วยกับอุดมการณ์ตรงนั้นจริงๆ หรือตัดสินใจเพราะว่าเขารู้ว่าไปร่วมกับพรรคอื่นพรรคแกนนำอื่นร่วมกับแคนดิเดตนายกคนอื่นเนี่ยก็ไม่มีทางที่สวกลุ่มนี้เนี่ยจะยกมือให้เพราะท้ายสุดแล้วสวกลุ่มนี้ก็จะยกมือให้เฉพาะกรณีที่พลเอกประยุทธ์นั้นสามารถกลับมาเป็นนายกได้ แต่พอมาปี 66 นี่ผมว่าโจ่งแจ้งมากนะครับเพราะว่าในครั้งแรกที่มีการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็มีการรวมกลุ่มกันของ 8 พรรคนะครับนำโดยพรรคก้าวไกลนะครับที่รวมกันแล้วเนี่ยมีสสเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรตามระบบรัฐสภาปกติควรจะตั้งรัฐบาลได้มีสส300 กว่าคน แต่ก็กลายเป็นว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยผลที่ออกมาคือว่า คุณพิธาก็ไม่รับเลือกเป็นนายกนะครับในบรรดาสวทั้งหมดมีโหวตเห็นชอบแค่ 13 คนจาก 250 คนนะครับ แล้วผมคิดว่าการเปรียบเทียบบทบาทของสวปี 62 กับ 66 ก็ยิ่งตอกย้ำว่าสวหลายคนเนี่ยมีเจตนาที่จะแทรกแซงการจัดตั้งรัฐบาลจริงๆ เพราะถ้าจำได้ว่า มีสวบางคนบอกว่าปี 62 เนี่ยเหตุผลที่โหวตให้กับพลเอกประยุทธ์ เป็นนายกก็เพราะว่าพลเอกประยุทธ์รวบรวมเสียงได้เกิน 250 สส แต่พอมาปี 66 คุณพิธาทำได้เหมือนกันกลับไม่โหวตให้ แสดงว่าไม่ได้มีความคงเส้นคงวาในหลักการเลย มีเจตนาจริงๆในการเข้ามาแทรกแซงการจัดตั้งรัฐบาล และถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยผมคิดว่ามองย้อนไปถึงกระบวนการจัดตั้งรัฐบาลที่มันใช้เวลาหลายเดือนทั้งปี 62 66 เนี่ยผมคิดว่าวิธีการที่จะอธิบายให้คนที่ไม่ได้คุ้นเคยกับการเมืองไทยเข้าใจได้ง่ายที่สุดเนี่ยคือท้ายสุดแล้วสว 250 คนที่ผ่านมาก็คือพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล คือถ้ามองย้อนแล้วมองบริบทวันนั้นคือสวคือพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยที่ไม่ได้มาจากประชาชนเนี่ยผมคิดว่ามันชัดเจนมาก ก็คือเป็น2ก้อน 250 คนที่มีบทบาทในการกำหนดว่าใครจะเข้ามาเป็นรัฐบาลนะครับ ส่วนผลงานประเภทที่ 2 หรือกลไกที่ 2 ก็คืออำนาจในการยับยั้งการแก้รัฐธรรมนูญเหมือนที่อาจารย์สิริพันธ์ได้เกริ่นไว้นะครับเพราะท้ายสุดแล้วเนี่ย สิ่งที่มันเป็นพินัยกรรมของคสช.แล้วก็สิ่งที่มันรักษาไว้ซึ่งระบบการเมืองที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยก็คือรัฐธรรมนูญ60 นะครับแล้วก็มีการเสนอ 26 ร่าง เข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาผ่านมาแค่1ร่างคือเรื่องของระบบเลือกตั้ง แต่ที่มันน่าตกใจกว่านั้นเนี่ยผมแชร์2อย่าง อย่างที่1เนี่ยคือในบรรดา มีทั้งหมด 26 ร่างใช่ไหมครับ1ร่างที่ผ่านไปได้แต่มีอยู่ 19 ร่าง นะครับ ที่ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนแต่ไม่ได้เสียง1ใน3ของสวที่จำเป็นต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญ หรือถ้ามองไปมากกว่านั้นมี 18 ร่างนะครับ 18 ร่างที่ได้เสียงเกิน2ใน3ของสสคือได้ฉันทามติร่วมกันระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลแล้วแสดงว่าเป็นฉันทามติของตัวแทนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนที่มีหลายเฉดความคิดระดับหนึ่งแต่กลับไม่ได้เสียง1ใน3ของสวที่จำเป็นต่อการแก้ไขและอันที่รูปธรรมที่สุดผมว่าคือการยกเลิกมาตรา 272 ที่ถูกเสนอหลายครั้งนะครับแต่ว่ามีครั้งหนึ่งตอนเดือนมิถุนายน 2564 นะครับ ได้เสียงสนับสนุนจากสสเนี่ย440 คนคิดเป็น 88% ของตัวแทนประชาชนแต่ว่ากลับได้การสนับสนุนสวเนี่ยเพียงแค่ 20 เสียงเท่านั้น และถ้ามองลึกลงไปถึงการแก้ที่สำเร็จเรื่องระบบเลือกตั้งเนี่ย ก็ตั้งคำถามต่อได้ว่าทำไมสวถึงยอม แก้เกี่ยวกับเรื่องระบบเลือกตั้งถ้ามองเหมือนผิวเผินเราอาจจะคิดว่ามันเป็นเพราะมันเป็นการแก้ที่ไม่ได้ไปกระทบอำนาจต่อสวแต่ผมมองมันเลวร้ายกว่านั้นอีกนะครับ ผมมองว่าท้ายสุดแล้วเนี่ย การที่สวคนไหนจะลงมติสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนการแก้ไขระบบเลือกตั้งตรงนั้นเนี่ย มันก็มีข่าวหนาหูว่ามันเป็นเพราะว่าสวที่ลงมติเนี่ยคำนึงถึงโอกาสหรือผลกระทบต่อความสำเร็จทางการเมืองของคนที่มีอิทธิพลเหนือเขา เพราะถ้าจำได้ตอนนั้นเนี่ยมีสว2กลุ่มใช่ไหมครับกลุ่มหนึ่งเนี่ยสนับสนุนการแก้ไขระบบเลือกตั้งจากฉบับ 60 มาเป็นระบบเลือกตั้งใหม่ที่เป็นบัตร2ใบและคำนวณแบบคู่ขนานซึ่งแน่นอนเป็นระบบที่ในเชิงวิชาการให้ความได้เปรียบกับพรรคการเมืองที่ถนัดแบบแบ่งเขตมากกว่าแบบบัญชีรายชื่อนะครับดังนั้นจะมีสวบางกลุ่ม ที่ก็อาจจะมีความเชื่อมโยงหรือว่ามีคนบอกว่าเชื่อมโยงกับพรรคการเมืองที่มีความถนัด เกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเนี่ยก็ลงมติเห็นชอบกับการแก้ระบบเลือกตั้งในขณะที่สวอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความเชื่อมโยงกับอีกพรรคการเมืองหนึ่งที่อาจจะท้ายสุดแล้วเราเห็นจากผลการเลือกตั้ง 66 ว่าถนัดแบบบัญชีรายชื่อมากกว่าเขตเนี่ยก็ไม่ ลงสนับสนุนให้กับการแก้ระบบเลือกตั้งครั้งนั้นคือท้ายสุดแล้วมันก็ไม่ได้เป็นการลงมติเพื่อต้องการจะแก้ไขให้รัฐธรรมนูญมีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นแต่เป็นการลงมติตามคนที่มีอิทธิพลเหนือเขาและผลกระทบทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นกับเขาแล้วก็ท้ายสุดสั้นๆคืออำนาจในการรับรองข้อที่3คืออำนาจในการรับรอง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและก็องค์กรอิสระนะครับเราจะเห็นว่า มีการใช้อำนาจเนี่ยเข้ามาปฏิเสธ การรับรอง บุคลากรหลายคนในองค์กรเหล่านี้นะครับแล้วก็ถูกตั้งคำถามว่ามันเกี่ยวข้องกับทัศนคติทางการเมืองของผู้ที่ถูกเสนอชื่อหรือเปล่านะครับอย่างเช่นในปี 64 เนี่ย ขออภัยครับปี 65 เนี่ยเคยมีการเสนอชื่ออาจารย์ท่านหนึ่งมาเป็นกรรมการปปช.นะครับแต่ว่าถูกสวปฏิเสธแล้วก็มีข่าวมาเผยแพร่เบื้องต้นเนี่ยน่าจะสำนักข่าวอิสราที่มีการบอกว่าสวให้ข้อมูลว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าถูกมองว่ามีทัศนคติที่ไม่เป็นไปตามแนวทางของรัฐบาลณเวลานั้นหรือว่าไม่เป็นถ้าใช้คำพูดให้เป๊ะๆคือมีพฤติการและแนวคิดทางการเมืองตรงข้าม กับฝ่ายอนุรักษ์นิยม